โอเคนะครับก็ในเช้าวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันเนื้อหาส่วนหนึ่งนะครับของหนังสือเล่มนี้นะครับ สร้าง connection แกร่งด้วยจุดแข็งของมนุษย์ introvert นะครับคราวที่แล้วเนี่ยมีพูดไปแล้วนะครับบางส่วนเนาะในเรื่องของความเชื่อที่ผิด ในการสร้าง connection นะครับซึ่งคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือเป็นมนุษย์ introvert คนหนึ่ง introvert คืออะไรเป็นคนเก็บตัว เป็นคนเงียบๆเป็นคนเพื่อนน้อยเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามในชีวิตนี้นะครับเขาจะต้อง ทุกๆคนนะครับจะต้องมีเพื่อนมี connection แล้วจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้นะครับเน้นงานวิจัยเน้นงานวิจัยจริงๆนะครับมีผลงานวิจัยรองรับเยอะมากนะครับเกี่ยวกับการที่ว่าถ้าเรามี connection เพิ่มชีวิตเราจะดีขึ้นยังไงเราจะมีความสุขยังไงอายุยืนขึ้นยังไงนะครับนี่มีผลวิจัยรองรับหมดเลยนะครับวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันในส่วนของ connection ที่ทำให้คุณมีความสุข คืออะไร นะครับ connection ที่ทำให้คุณมีความสุขคืออะไร ตรงนี้เราเคยถามตัวเองบ้างไหมครับว่า เราอยากคบคนแบบไหน เราอยากมีคนแบบไหนเป็นเพื่อน นะครับซึ่งการเลือกสร้าง connection เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับกับการเหมือนตั้งเป้าหมายในชีวิตอะว่าวันนี้เราอยากมีชีวิตแบบไหนเราอยากมีเป้าหมายอะไรเราอยากได้อยากเป็นอยากมีอะไรนะครับ connection เป็นส่วนหนึ่ง ที่จริงๆแล้วอ่ะเราก็ควรจะต้องตั้งเป้าหมายในการสร้าง connection ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยคิดนะครับแต่พอมาอ่านหนังสือเล่มนี้ มันก็จริงนะครับมันก็จริงนะ เราเคยเจอคนรอบข้างเราหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยถามคำถามกับตัวเองเหล่านี้ไหมครับ เอ๊ะ ทำไมเพื่อนที่ทำงานเราไม่ค่อยโอเคเลยอะ รู้สึกมีแต่คนแทงข้างหลังกันเราไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์ในที่ทำงานที่นี่เลย หรือบางคนก็จะชอบบ่นเรื่องความรักนะครับ เราไม่เคยมีใครคนดีๆเข้ามาในชีวิตเราเลย นะครับเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้ไหมครับผมเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินแน่นอนเนาะนี่คือคำพูดเหมือนเป็นคำพูดแบบ ที่เคยชินที่เราคุ้นหูกันในชีวิตประจำวัน แต่ทั้งสองประโยคหลักๆนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงาน เรื่องของแฟนหรือว่าคู่ครองที่ดีเนี่ย มันเกิดจาก connection ล้วนๆนะครับแล้ววันนี้ถ้าใครก็ตามนะครับยังไม่พอใจกับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างในปัจจุบันนี้ สิ่งที่เราต้องทำครับ คือต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราเอามัวแต่พูดบ่นโอดครวญ แล้วเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับเขายกตัวอย่างว่าเปรียบเสมือนวันนี้เราเข้าไปนั่งกินในภัตตาคารอาหารจีน แต่เราบ่นว่าทำไมไม่มีอาหารอิตาเลียนให้กินเลย ฟังดูมันดูตลกเนาะ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับวันนี้เหมือนเราไปนั่งกินอาหารจีนน่ะในร้านอาหารจีนน่ะแล้วเราบอกเฮ้ยไม่เห็นมีเมนูอาหารอิตาเลียนให้กินเลย การสร้าง connection ที่ดีก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันครับถ้าวันนี้เราเริ่มรู้สึกว่า คนรอบข้างที่เราอยู่ตอนนี้เราไม่ happy แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือตั้งเป้าว่าเราอยากได้ connection แบบไหน เราอยากเปลี่ยนได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิตเรานะครับสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญ ต้องเตรียมพร้อมในการที่จะเปลี่ยนแปลง connection ด้วยนะครับโดยการตั้งเป้าก่อนนะครับ ซึ่งเขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยการสร้าง connection ดีๆเนี่ย ก็ต้องมีการวางแผนที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน นะครับการสร้าง connection ก็เหมือนการตั้งเป้าหมายทั่วๆไปนะครับผมเคยอ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่งเนาะของคุณบัณฑิตอึ้งรังสีครับ แต่ถ้าใครเคยอ่านจะจำได้ว่าคุณบัณฑิตอึ้งรังสีเคยแชร์เรื่องว่าเขาตั้งเป้าหมายละเอียดยิบเลยนะว่าแฟนเขาควรจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหน ถ้าใครเคยอ่านนะครับก็จะรู้ว่าเนี่ย การสร้าง connection ความสัมพันธ์กับใครก็ตามมันก็ต้องมีการตั้งเป้าหมายแบบนี้แหละนะครับฉะนั้นเราเริ่มต้นมาวางแผนการตั้งเป้าหมายดีไหมนะครับ ยกตัวอย่างเมื่อกี้อย่างร้านอาหารเนาะเขาบอกว่าจริงๆแล้วถึงว่าเราบอกว่าเราอยากกินอาหารอิตาเลียนเนี่ย แต่ถ้าเราไม่เลือกดีๆเนี่ยเราก็อาจจะได้อาหารที่ไม่ถูกปากอยู่ดี connection ที่ดีเช่นเดียวกันครับเรารู้แล้วเราอยากได้ connection ดีๆแต่เราไม่วางแผน ไม่มองหานะครับแล้วก็ไม่คัดสรรที่ดีเนี่ยเราก็อาจจะเจอ connection ที่ไม่ดีเช่นเดียวกัน เขายกตัวอย่างเหมือนอาหารอิตาเลียนเมื่อกี้นะครับถ้าบอกว่าอยากกินปุ๊บ เราไม่ใช่ว่าจะเดินเข้าร้านไหนก็ได้นะ เราก็ต้องหาข้อมูลก่อนถูกไหมทำการบ้านนิดนึง ว่าร้านนี้มีเมนูที่เราอยากกินไหม ลองไปดูรีวิวนิดนึงดีไหมว่าร้านนี้มีคนเคยไปกินแล้วเขารีวิวว่ายังไงบ้างอะไรแบบนี้นี่คือการทำการบ้านนะครับการสร้าง connection ก็เช่นเดียวกันศึกษาข้อมูลของคนคนนั้นนิดนึง ลองไปพูดคุยปฏิสัมพันธ์ดูนะครับลองดูว่า เขามีอุปนิสัยแบบนี้บุคลิกแบบนี้ คิดว่าจะเข้ากันได้ไหมนะครับ เขาบอกรูปแบบการสร้าง connection ในอุดมคตินะครับ ควรจะมี3หัวข้อหลักๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยทำลองดูนะครับซึ่งเขาบอกว่าทุกอันเนี้ยมีผลงานวิจัยรองรับหมดมันจะอยู่ในบทท้ายๆของหนังสือนะครับอันนี้เป็นส่วนต้นของหนังสือเล่มนี้เท่านั้นเองนะครับ ควรจะคบคนแบบไหนล่ะนะครับเราเคยถามตัวเองไหม เราคบคนแบบไหนชีวิตเราถึงจะดีขึ้นครับ เราคบคนแบบไหนที่เราควรจะคบคนแบบไหนเป็นเพื่อนดี นะครับ หรือวิธีการคบหาคนเนี่ยนะครับเราเคยถามตัวเองไหมนะครับว่า เราคบคนแบบไหนดีครับที่จะสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีไปตลอดชีวิตได้ หรือว่าเราจะคบคนแบบไหนดีครับที่เราทำให้เราเนี่ยมีความกังวลกับเรื่องความสัมพันธ์ที่น้อยลงได้ นี่คือเรื่องวิธีคบหานะครับหรือแม้แต่ขนาดของการคบหาครับ คือจำนวน connection ที่เราต้องออกไปเจอนั่นเองนะครับซึ่งในหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึง สองคำนะครับ introvert กับ extrovert introvert ก็คือคนเก็บตัว extrovert ก็คือคนที่เข้าสังคมนะครับแน่นอนคนเก็บตัวคนเข้าสังคมแค่ฟังก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าบุคลิกนิสัยเขาจะแตกต่างกันยังไง ซึ่งคนเก็บตัว ความเก็บตัวก็ไม่เท่ากัน คนชอบเข้าสังคมก็ไม่เท่ากันเช่นเดียวกันครับฉะนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ตัวเราเองนะครับว่าวันนี้เนี่ยขนาดของ connection ของเราที่เราโอเคที่เรา happy ที่เราไม่รู้สึกอึดอัดเนี่ย มันเป็นระดับไหน จำนวนคนที่รายล้อม คนที่รายล้อมเราเนี่ยในกลุ่มนะครับ inner circle เนี่ยหรือ connection ที่สนิทสนิทจริงอ่ะ ควรจะมีสักกี่คนอันนี้ไม่มีใครตอบแทนเราได้นะครับเราจะต้อง คิดเองวิเคราะห์เองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลือกวิธีที่เหมาะสมกับตัวเอง ในการเข้าหาคนในการสร้าง connection ให้เหมาะกับนิสัยของเราเองครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าเราเป็นคนที่ introvert เนี่ย เป็นคนไม่ค่อยพูดคนไม่ค่อยเข้าหาคนเนี่ยจะใช้วิธีการสร้าง connection แบบคน extrovert หรือคนเข้าสังคม สุดท้ายเราก็ทำไม่ได้นานครับ ก็อึดอัดอยู่ดี ถูกไหมครับฉะนั้นก็แค่ปรับนะครับปรับให้เหมาะกับตัวเราเขายกตัวอย่างวันนี้เขายกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งดีมากครับในหนังสือเขาบอกเหมือนว่าวันนี้เนี่ยเราต้องการไขน็อตที่เป็นหัวแฉกนะแต่เราเอาไขควงโทษครับน็อตหัวบากน็อตหัวบากคือมีขีดเดียวตรงกลางเนาะ แต่เราเอาไขควงแฉกอะที่เป็นสี่แฉกอะ ไปไขน็อตหัวบากนั้น คิดว่ายังไงครับนะครับสุดท้ายมันก็ไม่ได้ผลลัพธ์ถูกไหมเพราะมันก็ไขไม่ลงครับมันไม่ล็อกกัน รวมถึงไอ้น็อตที่หัวแฉกเนี่ยก็จะเสียหายไปด้วยนะครับนี่คือการยกตัวอย่างเห็นภาพว่าสุดท้ายเราก็ต้อง เลือกวิธีการที่เหมาะกับตัวเราเองนะครับเลือกวิธีการที่เหมาะกับตัวเราเองแต่สิ่งสำคัญเขาบอก mindset ที่ถูกต้องนะครับถ้าวันนี้เราอยากจะมีชีวิตที่ดีอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขนะ เราต้องมี mindset แบบนี้ยังไงเราก็ต้องขยาย connection ครับ ต้องขยาย connection เพิ่มอีกหน่อยนะขยาย connection เพิ่มอีกหน่อยนะเพราะอะไรครับเห็นด้วยกับผมไหมว่า วงจรชีวิตแต่ละคนเนี่ย มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆคนที่เราเคยสนิทปัจจุบันนี้อาจจะต้องมีการที่แยกย้ายกันไปนะครับสุดท้ายก็อาจจะไม่ได้ค่อยสนิทกันแล้วฉะนั้นสิ่งสำคัญครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่บอกครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องดีลกับคนทั้งนั้น สิ่งสำคัญนะครับพยายาม ขยาย connection ของตัวเองอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะครับ แต่ที่บอกว่าก็ต้องปรับ วิธีการที่เหมาะกับตัวเราเองนะครับ เขาเขียนประโยคนี้ไว้น่าสนใจมากนะครับ เขาบอกว่าเจอคน 50 คนสร้างเพื่อนได้ 5 คน กับเจอคน 10 คนแล้วเลือกเป็นเพื่อนกับคน 5 คนเนี่ย นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอคน 50 คนสร้างเพื่อนได้ 5 คน กับเจอคน 10 คนแล้วเลือกเป็นเพื่อนกับคน 5 คน เขาบอกว่าคุณภาพของเพื่อน ในแบบแรกกับแบบหลังเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ว่าจะวิธีไหนก็แล้วแต่ครับ สิ่งที่เราจะมี mindset ที่ถูกต้องคือเราจะต้องขยาย connection ของเรา และวิธีการขยาย connection หรือจะเปลี่ยนไปเจอคนใหม่ๆได้ ก็มีวิธีเดียวครับ เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนกลุ่มคนที่เราไปเจอ เราถึงจะขยาย connection ได้ ถูกไหมครับ จุดเด่นของธุรกิจนี้นะครับ ข้อดีของธุรกิจนี้คือเราเจอคนเยอะมากเลย เรามีโอกาสได้ connection เยอะอยู่แล้วนะครับ สิ่งสำคัญคือ เรากลับมาดูที่ตัวเองสิ เราพัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนที่น่าคบหาหรือเปล่า เราพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ที่ใครๆเจอก็อยากจะเป็นเพื่อนกับเราหรือเปล่า นะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญ นะครับซึ่งกลับมาที่การพัฒนาตัวเองนั่นแหละ เราอยากได้คนแบบไหนเป็นเพื่อน เราเป็นคนแบบนั้นแล้วหรือยัง นะครับ และถ้าเราเป็นคนแบบนั้นมีความคิดแบบนี้ตลอดเวลานะครับ เราจะสามารถสร้าง connection ที่ดีๆ ได้มหาศาลได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ประเด็นคือ mindset ที่ถูกต้องก่อนนะ ต้องบอกตัวเองเสมอนะ เราต้องพยายามสร้าง connection ครับ เพราะ connection ที่ดีจะนำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน อ่ะเคยได้ยินทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ อันนี้ผมปิ๊งแวบขึ้นมาอีกประโยคหนึ่งแล้วนะ บอกว่า know who นะครับสำคัญกว่า know how ใครเคยได้ยินประโยคนี้บ้างครับครับ know who สำคัญกว่า know how รู้จักใครอ่ะ สำคัญกว่ารู้อะไร นึกออกไหมครับ บางทีเราทำอะไรไม่เป็นแต่เรามี connection ที่สามารถไปถึงได้อ่ะ มันก็ทำให้ประสบความสำเร็จ ได้มากกว่าการที่เราเก่งและชำนาญในเรื่องนั้นด้วยซ้ำไป นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญของ คำจำกัดความของ connection ที่ดีนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ใกล้ใครครับ เราก็จะเข้าใกล้ในสิ่งที่เขาเป็น นะครับมาถึงที่บอกว่าผมชอบในหนังสือเล่มนี้จะมีงานวิจัยนะครับ งานวิจัยของมหาวิทยาลัยดุ๊กนะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคนที่ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ ใช้ชีวิต กับคนที่ควบคุมตัวเองเก่งเนี่ย สุดท้ายนะครับ คนคนนั้นน่ะที่ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ จะสามารถเอาชนะสิ่งที่ยั่วยุได้ดีขึ้น อีกคำพูดหนึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินเนี่ยเราคือค่าเฉลี่ย ของคนที่เราสนิทและคบหาด้วยมากที่สุด5คน จำได้ไหมครับผมเชื่อว่าทุกหลายๆคนคงได้ยินเคยได้ยินประโยคนี้อยู่แล้วเนาะ เราคือค่าเฉลี่ยของคนที่เราสนิทหรือคบหาด้วยพบเจอบ่อยๆ5คน เนี่ยครับคือความหมายของประโยคนี้ใช้ชีวิตอยู่ใกล้ใครเราจะเข้าใกล้ในสิ่งที่เขาเป็นครับ ฉะนั้นที่บอกว่าการจะเลือกสร้าง connection เราก็ต้องมีแผนงานก่อนเนาะมีว่าการวางเป้าที่ชัดเจนครับว่าวันนี้เราอยากได้ connection แบบไหนล่ะ แล้วพอเราเอาตัวเข้าไปอยู่ใกล้ๆคนเหล่านั้นแบบนั้นเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นคนแบบนั้นได้เช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่งความสามารถในการควบคุมตัวเองเนี่ยหรือการยับยั้งชั่งใจเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ มันคือการควบคุมตัวเองนั่นแหละ การเอาชนะใจตัวเองได้การควบคุมตัวเองได้เนี่ย แปรผันตรงกับการบรรลุเป้าหมายและการประสบความสำเร็จในชีวิตเลยนะครับ ทุกคนว่าจริงไหมครับ วันนี้เนี่ยความสามารถในการควบคุมตัวเอง นะครับ เอาชนะใจตัวเองได้เนี่ยคือแปรผันตรงกับผลลัพธ์ที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตเลย เคยได้ยิน ทฤษฎีมัชเมลโล่ไหมครับนะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเนาะทฤษฎีนี้คืออะไรทฤษฎีมัชเมลโล่ก็คือว่า เขาเอาเด็กกลุ่มหนึ่งครับ ให้เข้าไปนั่งในห้องปิดห้องหนึ่งแล้วให้ขนมมัชเมลโล่คนละ1ชิ้น โจทย์มีอยู่ว่า ถ้าวันนี้ผ่านใช้เวลาเด็ก15นาทีนะครับ15นาทีในห้องปิด ให้มัชเมลโล่ไปคนละ1ชิ้น ให้โจทย์ว่าถ้าวันนี้15นาทีผ่านไป แล้วใครก็ตามที่ยังไม่กินมัชเมลโล่ที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้เนี่ย หลังจาก15นาทีจะได้มัชเมลโล่เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งแต่ถ้าใครกินไปแล้วหมดแล้วหมดเลย ผลการทดลองนี้ปรากฏว่ามีเด็กแค่จำนวนน้อยเท่านั้นครับที่ผ่านไป15นาทียังไม่กินมัชเมลโล่ แล้วเขาก็จะได้รางวัล เพิ่มมัชเมลโล่อีก1ชิ้นหลังจาก15นาทีผ่านไปเขาก็ทำการศึกษาต่อครับนะครับวิจัยในชีวิตของเด็กกลุ่มที่การทดลองมัชเมลโล่เนี่ยต่อไปจนถึงเขาจบไปทำงาน ผลการวิจัยสรุปว่ากลุ่มเด็กที่ อดทนไม่กินมัชเมลโล่ภายใน15นาทีเนี่ย มี ผลลัพธ์ในชีวิตที่ดีกว่ามีความสุขมากกว่า ประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าหน้าที่การงานดีกว่านะครับนี่คือสิ่งที่พิสูจน์มาแล้วว่าความสามารถในการควบคุมตัวเองอดเปรี้ยวไว้กินหวานรู้จักยับยั้งชั่งใจ เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆของคนที่จะประสบความสำเร็จในโลกนี้เลยนะครับฉะนั้นเราอยากเป็นคนแบบไหนเราเลือกคบคนแบบนั้นนะครับเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆคนเหล่านั้น เราก็จะเป็นคนแบบนั้นได้ คราวนี้เขามาบอกว่าเราลองมาดูว่าประเภทของคนแบบไหนล่ะที่ไม่น่าคบหานะครับ เจอคนเหล่านี้เนี่ย ลองให้ห่างๆนิดนึงเพราะที่บอกสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราไปอยู่ใกล้ใครเดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนแบบนั้นครับ คนแบบไหนบ้างที่เราควรจะห่างเอาไว้บอกเอาแต่พูดคำหวานฟังรื่นหูครับ นะครับยกยอปอปั้นเชิญ ชื่นชมเกินเหตุ นะครับไม่กล้าสื่อสารตำหนิเราในหรือตักเตือนเราในสิ่งที่เราอาจจะไม่ถูกหรือเราอาจจะไม่ดีนะครับเอาแต่ยกยอแบบ เขาเรียกว่าอะไร ประจบประแจงอะไรแบบนี้นะครับเป็นแบบนั้นเลยนะครับหรือแบบคนที่แบบเข้มงวดคนอื่นแต่หย่อนยานกับตัวเอง นะครับ มาควบคุมคนอื่นให้บอกต้องทำนั่นทำนี่นะแต่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่มีระเบียบวินัย แบบนี้ก็ไม่โอเคนะครับ เจอคนแบบนี้ก็ห่างไว้มาจู้จี้จุกจิกกับคนอื่นแต่ตัวเองก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับหรือว่าเป็นคนที่ใช้อารมณ์ มีแต่อารมณ์ครับไม่มีเหตุผล พูดจาโวกเวกโวยวายนะครับใช้อารมณ์ตลอดเวลาเป็นคนไม่มีเหตุผลนะครับ และกลุ่มที่4ครับเป็นคนที่ชอบตัดสินคนอื่น วิจารณ์เรื่องต่างๆบ่อยบ่อยเหลือเกินหรือเรียกว่าบ่นก็ได้นะครับ ซึ่งเขาบอกคน4ประเภทเนี่ยคือกลุ่มคนที่ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ครับ และที่บอกจากงานวิจัยครับ การที่เราควบคุมตัวเองได้ดีแค่ไหน แปรผันตรงกับการประสบความสำเร็จในชีวิต ฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากควบคุมตัวเองได้ดีเราก็ควรจะหลีกหนีจากกลุ่มคนเหล่านี้ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ นะครับจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ โอเคนี่เป็นหนังสือนะครับเป็นมาจากในหนังสือนะครับถ่ายรูปมาเนาะก็คือเป็นผลการวิจัยอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยบริกแฮมนะครับเขาบอกว่าคนจะมีอายุยืนขึ้นครับ นะครับถึง15ปีเลยนะ ถ้าเขามี connection ที่ดีครับ ซึ่งงานวิจัยเนี้ยบ่งชี้เลยว่าการทำให้อายุยืนขึ้นเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่ามีเทียบกับการไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่หรือการกินอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ย การมีเพื่อนที่ดี connection ที่ดีมีผลต่อการมีอายุยืน มากกว่าการไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่แล้วเลือกกินอาหารที่ดีอีก โอ้เป็นไงครับฟังงานวิจัยนี้แล้วน่าตกใจไหม ฉะนั้น การเลือกคบคนดีๆมีผลกับชีวิตเรามากๆนะครับมีผลกับชีวิตเรามากๆสิ่งสำคัญนะครับ คนเราจะมีความสุขที่สุด เมื่อรู้สึกว่าเราสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ นี่ก็เป็นงานวิจัยอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ งานวิจัยเกี่ยวกับความสุขบอกไว้เลยว่าคนเราจะมีความสุขที่สุดเมื่อรู้สึกว่าเราสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ครับนะครับแล้วก็เกี่ยว connection ยังไงเขาบอกว่ามีสองคำนี้นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการควบคุมชีวิตตัวเอง 100% สร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคลแบบไร้ความเครียด ลองนึกภาพตามนี้นะครับ ถ้าวันนี้เรามี connection หรือมีปฏิสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่นะครับ แบบไร้ความกังวลไร้ความเครียดเลย ชีวิตเราจะมีความสุขขนาดไหน หรือ เราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาคนแบบไหนมารายล้อมชีวิตเราอะครับ เราจะมีความสุขขนาดไหน นะครับแล้วคือ2ข้อนี้ มีส่วนความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งโดยตรงนะครับกับ connection และก็กับความสุขด้วยนะครับ ฉะนั้น เราต้องรู้สึกว่าเราสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ สุดท้ายนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ในบทนี้นะแค่ในบทนี้เขาบอกว่า คงจะไม่ผิด ถ้าหากจะพูดว่า เมื่อเราสร้างสัมพันธ์กับคนอื่นอย่างเต็มที่ มันจะเป็นทางลัดที่พาเราไปสู่ความสุขในชีวิตได้ นะครับ จะดีไหมถ้าวันนี้เราสามารถเลือก connection ดีๆให้อยู่รายล้อมในชีวิตเราได้ครับ แต่การที่จะวางแผนมี connection ที่ดี ก็ต้องมีเป้าหมายก่อน ลองเขียนออกมานะครับว่าเราอยากได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิตเรา เราไม่อยากได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิตเรา แล้วเราก็เลือกครับ คัดสรร ให้เหลือแต่คนที่เราต้องการจริงๆในชีวิต นี่คือจะสร้างสุดท้ายจะสร้างให้เรามีความสุข อายุยืนขึ้นด้วย นะครับ และผลลัพธ์ในชีวิตเราก็จะดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอปิดท้ายด้วยสไลด์หน้านี้นะครับ People don't care how much you know until they know how much you care นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า คนทั่วๆไปเขาไม่สนใจหรอกว่าคุณรู้อะไร คุณเก่งอะไรอะ แต่ว่าเขาสนใจว่าคุณเนี่ยแคร์เขามากแค่ไหนครับ และนี่คือ keyword สำคัญในการสร้าง connection ที่ดี สร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีได้เลยนะครับ ถ้าวันนี้ เราใช้ใจในการเข้าหาคน คบหาคนด้วยความรู้สึกหวังดีนะครับ หวังดีกับเขารักเขา และเราจะมี connection ที่ดีอย่างแน่นอนครับคำพูดนี้มาจากคุณธีโอดอร์ รูสเวลล์นะครับ ซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ โอเค อัปเดตกิจกรรมนะครับ อัปเดตกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ใน เย็นวันนี้นะครับ จะมี training เรื่อง Age Lock Reset นะครับ แล้วก็จะมี BB ในเย็นวันพรุ่งนี้นะครับ อีเวนท์ที่สำคัญของเรานะครับ คืองาน Success Olympic ซึ่งจัดขึ้นในวันพฤหัสนี้แล้วนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ นะครับ เรามีบัตรอยู่ในมือกันแล้วครับ รีบออกไปเชื้อเชิญคนนะครับ ให้เข้ามา ในงานนี้ให้มากที่สุด เขาเป็นเครื่องมือที่จะช่วยผ่อนแรงเรานะครับ ในการสร้างแรงเหวี่ยงสร้างโมเมนตัมให้เราสร้างทีมได้นะครับ โอเค สุดท้ายฝากไว้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนออกไปวางแผนการสร้าง connection ที่ดีนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี connection ที่ดี เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังในเช้าวันนี้นะครับ แล้วขอให้เป็นวันที่ประสบความสำเร็จสำหรับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ